น้องเขา น่าจะหลงทางอ่ะ นี่ครับเห็นวนไปวนมา หลายรอบแล้ว นี่ครับไปละ น่าจะ ไปเที่ยวกลางคืนมา แล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอนะครับไปส่งน้องเขาไหมอ่ะ <laughs> ไปส่งน้องเขาดีป่ะดีไหม นี่ <laughs> ครับ โอ้ยไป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 ขอให้โชคดีนะ <laughs> ขอให้หาทางกลับ โดยเร็วเดินทางโดยปลอดภัยนะ <laughs> ตัวใหญ่เลยเท่านิ้วมือเท่านิ้วก้อยได้มั้งฮอต <laughs> นี่ครับ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสรรสร้างมานี่ครับอ่าเจอทางตันอีกแล้วจะกลับดีไหมอ่ะหรือว่าจะไปต่อ เส้นทางก็ถูกตัดขาดเอาละต้องลงเขาก็แล้วไปกันโอ้ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย